วันนี้นุชจะทำไข่ตุ๋น ก่อนหน้านี้เมื่อหลายเดือนก่อนนุชเคยทำเมนูไข่ตุ๋นแล้ว แต่เป็นไข่ตุ๋นกระทะ แต่วันนี้นุชจะทำไข่ตุ๋นใส่ถ้วยเบเกอรี่ เอาไปนึ่ง แต่ก่อนอื่นนุชต้องโขลกกระเทียม แบ่งเป็นสองส่วนคือทำเป็นกระเทียมเจียวแล้วก็ทำเป็นสามเกลอ ผักชีต้นหอมแล้วก็ต้นโอ ส่วนผักชีนี่นุชก็จะแบ่ง เป็นสองส่วนผักชีต้นหอมนี่แบ่งเป็นสองส่วน ใช้ในการโรยหน้าด้วยแล้วก็ใส่ไปในไข่ตุ๋นด้วย แล้วก็จะมีวุ้นเส้น เห็ดเข็มทอง แต่ก่อนอื่นแล้วนุชต้องโขลกกระเทียมก่อน แล้วก็สอนทำสามเกลอ โขลกกระเทียมก่อนอันนี้กระเทียมเจียวทำส่วนกระเทียมเจียว จะยกครกไม่ไหวอันนี้ส่วนของสามเกลอ พอหมูได้ที่แล้ว โขลกได้ที่แล้ว ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียว อ๋อซอสหอยนางรมอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวนุชไปเอาซอสหอยนางรมก่อน ซอสหอยนางรม ออกมาจากตู้เย็น ก็ส่วนเครื่องปรุงนี่นุชก็กะเอา ผงนัวค่ะผงนัวนุชเหลือแค่นี้เอง ก็แบ่งใส่นิดนึง พอให้รู้ว่าได้ใส่ ผงนัว แล้วก็รสดีเป็นก้อนอ่ะกลับไป เพราะว่าตอนโขลกสามเกลือนุชใส่เกลือไปแล้วนิดนึง แล้วก็ น้ำตาล สัก3 ช้อนชา แล้วก็ น้ำปลาสักเล็กน้อย ใส่ไป ตอนนี้ก็ ทำการยั่วๆไข่ไก่ ใส่ไปในครกด้วย โอเค ได้ของส่วนหมูแล้วพักหมูไว้ก่อนค่ะ ตอกไข่14 15 ใบอ่ะ15 ใบก็ได้ไข่ประมาณนี้ แล้วก็จะแบบขีดไว้ แล้วก็เทน้ำ คือตรงน้ำให้ได้2 เท่าของไข่อ่ะ ใส่กระมังผักก่อนแต่ว่านุชก็จะยังไม่ปรุงรสเพราะนุชต้องเอาส่วนของหมูที่ผักไว้ไปผัด เพื่อชิมรสชาติของหมูก่อนว่า รสชาติของหมูประมาณไหนเราจะปรุงน้ำ ไข่ตุ๋น ประมาณไหน ได้ส่วนของหมูแล้ว